หนึ่งสี่หนึ่งสี่ซีเฮด
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมหนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่เฮด วันนี้จะมาอยู่กันในเกม Minecraft วันนี้ผมจะมา ทำ เออผมจะสร้างเป็นห้องกระจกใสๆนะครับผมแล้วก็จะมีหมาป่าข้างในยี่สิบตัวเอ้ยไม่เอาดีกว่าสามสิบตัว แล้วผมจะเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ในการฆ่ามันโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคนะครับผมเดี๋ยวอุปกรณ์เราจะมีดังนี้ ชุดเกราะเต็มตัวพร้อมกับไอ้เจ้านี่ที่ตายแล้วเกิดใหม่นะครับผม แล้วก็ ดาบเพชร เออแล้วเราก็จะมี เออเขาเรียกว่าอะไร ที่กันนะครับผม ที่กัน โอเคแล้วก็อันนี้ด้วยแล้วเราจะถืออันนี้เอาไว้ เออแล้วที่กันจะเอาไงเนี่ย เออมันก็แปลกนะครับผมเออผมไม่ใส่หูฟังดีกว่าใส่เดี๋ยวเสียง โอเค เราก็ จะเอาแล้วก็ไฟแช็ก แล้วก็ไข่หมาป่าแล้วก็กระจกที่เราจะสร้างกันเดี๋ยวเราไปดูตอนสร้างกันเลย ไป โอเคก็เสร็จแล้วนะครับผม โอเคก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยผมคิดว่าผมจะอืม อืมโอเค อันนี้ได้ไหมเออได้ใช้ได้ very good โอเคนะครับผมเดี๋ยวจะวางหมาป่าเลย ทั้งหมดสามสิบตัวหนึ่ง สอง คุณอยากคุณคิดว่าใครจะแพ้ หมาป่าหรือคน ถ้าพร้อมแล้ว กดเปลี่ยน แป๊บนึงเดี๋ยวผม spawn point กัน ตายจะได้มาเกิดใหม่ตรงนี้แป๊บนึงครับ ตึ๊ด S P A W N P O I N T spawn point โอเค พร้อมแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นมีชีวิตเป็นโหมด Survival มันก็บองผมหมดแล้ว โอเคจะพร้อมแล้ว เริ่มเลยเอ้ยโอ้ย เออเออเออ โอ้ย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  อืมโอ้โหโอ้โหสุดยอดสุดยอดจุดไฟเผา ไฟจุดไฟจุดไฟเออ จุดไฟไม่ได้เออจุดไฟติดแล้วโอ้ย จุดไฟ จุดไฟตีดาบ โอ้ยเอาดิป้องกัน โอ้ย ป้องโจมตีโจมตีเออเออ โอเคอ้าว อืม สุดยอด ตายนี่อย่างรวดเร็วเดี๋ยวผมตายก่อน เออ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 สุดยอดอ้อย ให้ของเผาไปเลย แน่จริงหมาป่ามากัดกันดิ โอ้กัดเร็วอ้อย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  โอ้ย โอ้ย โอ้โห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  โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยดูเลือดผมดูเลือดผม เออจะครบหมดไหมเนี่ยอ้อย อ่า ยังมีช่วยอีก โอ้ยโอ้ยจุดไฟเผาโอ้ย โอ้ย อือฮือ โอ้ย โอ้ยตอนแรกผมนึกว่ามันจะไม่พอเนี่ย ไปหมดแล้วเหรอ อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่ซีเฮด